วันนี้เจ้าคุณปีเตอร์ของเราสุดหล่อมากเลยค่ะ ขาวสะอาดเชียว เพราะว่าไปอาบน้ำตัดเล็บตัดขนมา กลับมาถึงก็มากินต้นข้าวสาลีอ่อนนะคะ เพื่อที่จะขับก้อนขนออกนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยจะชอบเลียทำความสะอาดตัวเองนะคะ เลียร่างกายของตัวเองนะคะ แล้วก็เมื่อกินต้นข้าวสาลีอ่อนนะคะ ก็จะสำรอกขนออกมาเป็นก้อนเลยค่ะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ปีเตอร์จะกินตลอดเลยค่ะ บางครั้งก็เพาะเอง บางครั้งก็ไปซื้อจากที่ร้านมานะคะ วันนี้ไม่ได้เพาะเองซื้อมาจากที่ร้านนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ เจ้าคุณปีเตอร์ครับ ไม่สน ไม่สน ไม่สนอะไรเลย สวัสดีครับ FC ทุกๆคนก่อน พี่ปีเตอร์ ขอดูหน้าหล่อๆของลูกหน่อยที อุ้ย หิวหญ้าเหรอลูก พี่ปีเตอร์ หันหน้ามาหาแม่หน่อย โอ้ หันมาละ หล่อหล่อหล่อ วันนี้หล่อเชียว ผูกผ้าพันคอ อุ้ย หล่อเลย วันนี้นะ